ก็ยังพออ้าวจะตัดบอลอีกแล้วว่ะแล้วเลี้ยงมาเฮ้ย
これが王者の実力。
ถ้าไม่โดนรบกวนรุนแรงโอ้จีริวมาว่ะโคตรเถื่อนสวัสดีเทิร์นเวอร์อีกแล้ว steal คืนมาได้เฮ้ยโคตรจะแบกเอาโคตรเอาอะเฮ้ยชีริวอีกแล้วอย่าเลี้ยงให้เห็นอะไม่ชอบนะผม
これが王者の実力だ。
ไม่กล้าเข้ามาปิดเยอะนะผมกลัวโดนสามแต้มชีริวอีกแล้วอะเลี้ยงให้เห็นไม่ได้เลยจริงๆคนเนี้ย รัวโนหนึ่งว่ายังไงครับเจอมากี่แบบนี้แล้วตบราชันตบมือให้เลยครับผม
待ちくたびれましたよ。やすやすとダンクなどさせると思うなよ。
แล้วลูกเขาว่า rebound ได้นะครับรั่วโนหนึ่งแล้วโดนชิริวเลี้ยงไม่ได้เลยอะ
เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel
อยากแข่งออก stream แต่กลัวแพ้ออก stream ไม่เป็นไรนะครับใครออก stream ที่ตัดคลิปลง YouTube ให้ทุกคนนะครับจะแพ้หรือชนะเราก็จะมีแมตช์ในความทรงจำของเรานะครับที่ได้แข่งกับเพื่อนที่เป็นใครก็ไม่รู้สุ่มทีมกันมานะครับผมแพ้ชนะไม่เกี่ยวนะครับมันคือการเก็บประสบการณ์ของทุกคนนะครับทำให้ดีที่สุดก็พอนะครับผมเล่นเกมให้สนุกก็พอนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับไม่ต้องเครียดแบบว่าอุ้ยกลัวแพ้แบบแพ้แล้วเสียหน้าไม่ต้องกลัวแบบนั้นนะครับผมหน้าไม่มีอะไรจะเสียนะครับผม มันเป็นความคิดของเราเองนะครับส่วนคนที่มาดู gameplay เขาไม่ได้ดูว่าเราจะแพ้เขาไม่ได้เชียร์ว่าเราจะแพ้นะครับเขามาดู gameplay ว่าเล่นกันยังไงนะครับสนุกสนานแค่ไหนนะขอบคุณ10 บาทครับผมขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณน้องสั้นครับผมจัดไปนะครับผมคู่แรกของเราวันนี้นะครับผมเซนเตอร์นิ่งนะหลานพี่เองอย่างโหดบอกเลยตึงแน่นอนนะมีคุณโอด้วยวะ คุณโอนี่ซีซั่นที่แล้วโคตรจะตึงนะทีมม้ามืดนะ อ่ะมา ฝั่งเซนเตอร์นิ่งอ้าวเซนเตอร์นิ่งหยิบมากิมาว่ะทีเด็ดหรือเปล่าภาคจอใหญ่ดีกว่าเซนเตอร์นิ่งหยิบมากิมาเฉยเลยนะผม main center นะแต่เล่นมากินะผมคุณโอจัดแว่นแตกมาว่ะ อ่ะจัดไปนะผมคิโยตะเล่นโดยกิ UFF นะครับผม FF นี่น่าจะย่อมาจาก Free Fire หรือเปล่าแต่ว่าพอดีวันนี้ ไม่ยิงคนนะมาเล่นบาส The QP นะครับผมเล่นจินนะครับผมโซล่าเล่นอาคังินะครับรั่วโนหนึ่งเล่นลูคว่าร่างแรกนะครับอันนี้น่าจะกลัวลูคว่าร่างสองหรือเปล่า ทีมเขาไม่มีอ่ะลูคว่าร่างสองอ่ะไม่ต้องกลัว อ่ะจัดไปจังหวะนี้ยังไง จัมบอลไปอ้าวแล้วโซล่าได้บอลไปนะครับจินว่ายังไงครับส่งลูคว่าเลี้ยงไป แล้วโดนตัดบอลมากี่นะผมนึกว่าเอมานะเปิดบอลเปิดเกมมาตัดบอลเลยวะนี่ไงนี่ไงสี่จังหวะเหรอโดนไปเด้แล้วจีนโยกซ้ายโยกขวาแล้วดังไปเลยแล้วกันแล้วสับมือโอ้โหช็อตนี้จริงๆคิโยตะตบดีแล้วนะครับผมแต่ตำแหน่งอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าช้ากว่านั้นหน่อยนึงบอกเลยว่าลุคว่าบิน ตบไวไปนิดเดียว จ่ายมาแล้วผมเลี้ยง ส่งให้ลิงลิงส่งแว่นแตกแว่นแตกส่งมามากิจังหวะนี้เลี้ยงไปก่อนนะผมไม่มีใครล้มมันไม่มีรูนะแล้วหลอกส่งเฮ้ยโคตรสวย turnover <laughs> จ้วงไปดิเขาไม่ลงแล้วผมจ้วงสามไปดิ เดือดเดือดเดือด2 เท่าแล้วผมห่วงมันเล็กแรกๆอย่างนี้แหละไม่มี rune กันนะห่วงมันเล็กนะครับผมแต่พี่ขออนุญาตเช็ค rune แป๊บหนึ่งนะผม ไม่มี rune นะนี่ไม่มี rune นะผม จริงๆมากิไม่มี rune เนี่ยมันเล่นยากมากเลยต้องการ skill play ที่สูงมากๆนะครับผมเพราะไม่มี rune อะ แต่ค่าการรบกวนมันสูงอยู่นะก็ยังพอยิงอ้าวจะตัดบอลอีกแล้วว่ะแล้วเลี้ยงมาเฮ้ยน้องอิน หลานพี่เอง หลานพี่เองหล่อเท่แล้วผมจังหวะนี้ rune ไม่ต้องนะเลี้ยงก็ล้มอ่ะ จัด3แต้มไปด้วยว่ะ เอาไง center นิ่งนะผมตอนนี้ไม่ใช่ center นิ่งแล้วนะผมเป็น SG นิ่งนะอันนี้ ไอ PG นิ่งนะผมโอ้ ยิง3แต้มไปนึกว่าเป็น SG นะไม่ใช่นะ PG นะ แล้วจังหวะนี้ยิงไม่ลงนะครับมี stack ลูกหน้านี่โอกาสลงประมาณ 80% ได้นะถึงไม่มี rune นะมากิ ถ้าไม่โดนรบกวนรุนแรงโอ้จีริวมาว่ะโคตรเถื่อนเฮ้ย โคตรเถื่อนเอาว่ะแล้วจังหวะนี้ลิงจำดังไป7-4นะครับเกมตึงเกมตึงโซล่าเพื่อนผมเองเอาว่ะมีคนมาเชียร์เอจิโนโยนมาเชียร์โซล่าเองเลยนะครับผมรุ่นปฏิหารของเราแล้ว2จังหวะแบบ
うん、いい感じだ。
นึกว่าตบราชันมาเมื่อกี้ Final Flash โคตรหล่อเท่ จ่ายไปให้คิโยตะคิโยตะหลอกเฮ้ยเรา dunk turnover อีกแล้วนะครับผม <laughs> จังหวะนี้ turnover อีกแล้ว steal คืนมาได้เฮ้ยโคตรจะแบกยังไงครับซีนิ่ง แล้ว hook shot ไม่ลงเลยครับผมจังหวะนี้เอาแล้ว ไม่ต้อง rebound ได้บอลหรอเดินเข้าไปเฉย
上等だ。
คือยังไง แล้วมากี่ลูกนี้ถ้าไม่โดนบล็อกนะโอกาสลงสูงมากๆนะผม jump dunk ไปจัดไป9-7นะครับจังหวะนี้คิโยตะทำได้สวย จินจะโอ้ยจะแสกหน้านะแล้วลูกเขาว่า rebound ไปก่อนแล้ว dunk สับมือยังไม่โดนบล็อกนะครับผมโดดไวไป9 เท่า ขออภัยฉันพลาดเฮ้ยโคตรสวย ง่ายๆรับบอลปุ๊บยิงเลยยิงเลยแล้วกัน11-9นะครับผมนำอยู่2แต้มนะทีมเซนเตอร์นิ่งนะครับผม แล้วตัดบอลอีก <laughs> เล่นอูเอตัดขนาดเนี้ย rune ก็ไม่มีนะผมแล้วลิงว่ายังไงจะ dunk สดหรือเปล่าไม่ dunk สดนะครับจ่ายมากิมากิลองหนึ่งจังหวะเลี้ยงไปหนึ่งจังหวะจ่ายลิงถอยยิงโคตรสวย13-9ใช่ครับใจแบบพี่อินโคตรเอาโคตรเอาอะเฮ้ยชิริวอีกแล้วอย่าเลี้ยงให้เห็นอะไม่ชอบนะผม แล้วติสวนเลยด้วยชิริวต่อด้วยมีคนล้มแล้วติ layup หล่อเท่15-9นะครับผม โอ้โห โคตรจะเดือด จังหวะนี้น้องอินโคตรโหดอะมากี่อะ เถื่อน เลี้ยงไปไม่มีคนล้มนะส่งไปก่อนนะครับผมจังหวะนี้ยังไงส่งคิโยตะจำไป
ナイスプレーだ。
ยังไม่เล่นนะครับผม
もらった。
หาจังหวะอยู่นะตอนนี้พลาดไปจ้ำไปแล้วนะครับยิงไปก่อนนะหมดเวลาแล้ว shot clock เอาแล้วลงวะ
どうだ、また決めたぜ。
<laughs> แล้วลง dunk turnover นะครับผมยิงลง จัดไป17-11นะครับผมแล้วคนบอกว่าไม้ตายเอาแล้วโดนหรือเปล่าไม่โดนนะครับดิงจ้ำไปแต่ไม่ได้กดบล็อกนะจ้ำไปเฉยๆจ้ำไปงั้นอะ เอาแบบเท่เฉย
一つ教えといてやるぞ。
แล้ว dunk ไปก่อนแล้วกัน dunk ไป5 ครั้งแล้วนะยังไม่มีใครหยุดลุคว่าได้นะครับผมแล้วยิงเลยแล้วกันโล่งๆเน้นๆจัดไป19-13นะ
バスケットは算数じゃ
จินบอกว่า ไม่กล้าเข้ามาปิดเยอะนะผมกลัวโดน 3แต้มชิริวอีกแล้วอะเลี้ยงให้เห็นไม่ได้เลยจริงๆคนเนี้ย
10 年早いわ。もう手加減はいらんぞ。
เลี้ยงให้เห็นไม่ได้เลยล้วงกระเป๋าตลอดนะครับผม โคตรเอาอะ PG นิ่งกับมากิของเขาโคตรเอาอะ ต้องไปเปลี่ยนชื่อเป็น PG นิ่งแล้วมั้งเนี่ย
まぐれがあるか。誰が相手だろうと負けねえ。
もらった。
แล้วมากิเลี้ยงไปหลอกส่งใช่เลยนะครับผมแต่ว่าดังไม่ได้นะอากางิเขาไม่โดดนะครับผมลูกว่าโดดคนเดียวนะครับแล้วมากิยังไงส่งคืนมากิ
もらった。もらった。
ส่งไปคิโยตะส่งไปแว่นแตกนะครับผมแล้ว shot clock ดังแล้วยังไงครับผมจ้ำแตกหน้าไปไม่ลงนะจ้วงไปเด้
俺を信じろ。
แล้วเรียบร้อยเหลือ29วินะครับเกมตามอยู่8แต้มนะครับยังไงครับผมเดอะคิวโซละล่วงโนหนึ่งว่ายังไงครับเจอมากิแบบนี้แล้วตบราชันตบมือให้เลยครับผม
待ちくたびれましたよ。そうやすやすとダンクなどさせると思うなよ。
มากิบอกเลยว่าเกมนี้แบกแบบแบกหลังหักอะ โคตรเถื่อนอะ
王者海南をなめんな。どうだ、
โอ้โห
また決めたぜ。
สวัสดีครับเน็กมาเชียร์น้องอินหรือเปล่า แสกหน้าไปก่อน
決めてやる。
แล้วลูกเขาว่า rebound ได้นะครับล่วงโนหนึ่งแล้วโดนชิริวเลี้ยงไม่ได้เลยอะเลี้ยงไม่ได้เลยนะผมเห็นคนเลี้ยงไม่ได้ขึ้นของขึ้นนั้นชักกระตุกดังอัดหน้าไปเลยละ
10 年早いわ。
これこそスーパールーキーだ。
กัน ขอโชว์ skill บ้างนะครับลิงบอก จัดไป โอ้โห ชนะแบบทุ่มทุนนะเกมนี้ว่ายังไงครับผมเจอมากี่เข้าไปเล่นไม่ออกหรือเปล่า หยิบลุกว่ามาแล้วผมเจอมากี่น้องอินเข้าไปนะ center นิ่งนี่คือ center โหดมากๆโหดแบบเถื่อนๆเลยนะครับผมแต่ เล่นมากิ <laughs> โคตรเถื่อนนะแมตช์นี้บอกเลยว่ามากิแบกนะครับผมโคตรเถื่อนอะ center นิ่งนี่คือ ตอนที่ไม่นานมานี้นะครับซีซั่นที่แล้วนี่คือ เล่นจุนนะครับผมแกร่งที่สุด ที่1นะแล้วก็ไล่ลงมาที่2ที่3อย่างเงี้ยวนอยู่ประมาณนี้นะครับผมแกร่งที่สุดในเซิร์ฟนะแต่ว่ามาหยิบมากินะครับทำได้ดีมากๆนะหลานพี่เอง <laughs> โคตรชมหลานตัวเองเลยว่ะช็อตนี้มากิได้ MVP ไปนะครับเล่นได้ 22.4 นะครับผมร่วงโน1ได้ SVP ไปนะครับเล่นได้ 15.8 นะครับผมแล้วคือแบบเลี้ยงไม่ได้อะนี่ขนาดว่า โดนชิริวไปรัวๆนะยังเล่นได้ 15.8 นะครับผม แต่มันเลี้ยงไม่ได้จริงนะครับผม น้องอินบอกว่าเห็นคนเลี้ยงไม่ได้แล้วของขึ้น หวัดดีครับผมบาบาลอส อ่านในจอใหญ่ตัวหนังสือมันค่อนข้าง จางๆนะอ่านไม่ค่อยถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยนะ น้องอินสุดมากใช่ครับน้องอินสุดมากนะครับ เกมเมื่อกี้คือแบบ โคตรเถื่อนอ่ะคือมากิ skill play แบบเถื่อนๆเลยนะ <laughs> ใจบอกว่าลีกนี้ถ้าผมเล่นลูคว่าพี่อินไม่ได้อย่างนี้เราขอบอกเล่นลูคว่าเป็นเหรอใจ แหม ทำเป็นแซวลูคว่าเขานะ ลูคว่าเมื่อกี้คือเขาเล่นดีนะเล่นดีแล้วก็จังหวะโอเคนะครับผมแต่ว่าเลี้ยงไม่ได้เลยอะโดนชิริวนั่นคือโดนชิริวรัวๆแล้วนะครับเขายังเล่นได้ตั้งเยอะขนาดนั้นนะใจเขาเล่นเก่งนะเมื่อกี้ <laughs> แหมใจคุยทับรัวๆเลยวะ พี่ว่าลูกเขาว่าเมื่อกี้เล่นเก่งกว่าใจเยอะ สองทุ่มครึ่งจองนะครับดังแดดงโอเคน่าจะได้นะ สติลอยู่คนเดียว เซนเตอร์นิ่งเก่งจังครับ เอาว่ะกองเชียร์เซนเตอร์นิ่งมานะจังหวะนี้ เขาคือใครล่ะครับ เดี๋ยวมีไปทะเลาะใน Discord อะไรอย่างงี้ อย่าแซวบอกแล้ว <coughs> เพื่อนผมไม่เอาเลย <laughs> ยังไงเลิกคบเลยเหรอเลิกคบกันเลยเหรอจังหวะนี้ พี่ผมป่วยครับเฮ้ยวิมลป่วยเหรอวิมลกินยาพาราทุกๆ4ชั่วโมงนะครับแล้วก็กิน ฟ้าทลายโจรดักไว้เลยนะมันจะได้ไม่กระจายนะครับเผื่อเราเป็นโควิดนะ แล้วก็ คอยเช็ดตัวเช็ดข้อพับแต่จริงๆวิมลเป็นหมอวิมลดูแลตัวเองได้อยู่แล้วนะแต่สู้ๆนะครับมันต้องการกำลังใจนะมันทรมานมากนะพี่เข้าใจนะครับผม ถ้าเป็นโควิดนะครับหลายคนก็ออกมาบอกกันว่ามันเป็นอะไรยังไงนะครับมันทรมานมากนะแต่ช่วงเนี้ยถึงคนเป็นไข้หวัดธรรมดาก็เหอะแต่มันแรงมากๆนะเชื้อมันแรงมากนะครับใครเป็นไข้หวัดตอนนี้นะครับผมบอกเลยว่าหนักแน่นอนถึงไม่ใช่โควิดก็หนักนะครับผม ช่วงนี้ไวรัสระบาด ไม่รู้ไหวเปล่าเดี๋ยวผมจะพยายามสู้ๆครับถ้าไม่ไหวบอกพี่นะไม่เป็นไรนะครับผมมันเป็นแค่รายการแข่งสนุกสนานนะวิมลนะเอาตัวเองเป็นหลักนะครับถ้าไม่ไหวก็คือต้องนอนพักผ่อนนอนให้เยอะๆนะครับผม พี่มีกี่คิวเหรอครับวันนี้คิวเยอะมากๆนะคิวแบบโคตรจะแน่นนะครับผมใครดวงดีก็ได้ stream นะฮะจังหวะนี้แต่ใครเป็น นักแข่ง Pro League นะครับบอกพี่นะพี่จะรัดคิวให้ใครเป็นสตรีมเมอร์บอกพี่นะครับพี่จะรัดคิวให้นะครับ ไม่เชียร์ซีนิ่งได้ไหมไม่อยากเจอในรอบต่อไปเจอแน่เจอแน่ตอนนี้ทีมเซนเตอร์นิ่งนำไปอยู่ 1-0 นะครับจังหวะนี้รั่วโน1เดอะคิวโซละจะแก้เกมยังไงนะครับเมื่อกี้เจอมากิเขาไปแบบว่าเล่นไม่ออกเลยนะเจอมากิแบบนั้นนะผมโคตรจะเถื่อนนะ เขากด1กันแล้วเนาะ มากิเข้มจังอ่ะนะนิ่ง <laughs> นะนิ่งเลยวะ แน่นอนเข้มจ้าจังหวะเมื่อกี้มากิโคตรเถื่อนอ่ะคือเล่นดีมากนะช็อตเมื่อกี้นะไม่ได้อวยหลานนะแต่ว่าเล่นดีจริงๆนะ อ่ะไปลุยเลยแล้วกัน โคตรมันอะ สวัสดีครับอากาซึมะ ผมกินพารา2 เม็ดทุก4 ชั่วโมงถ้าไข้ขึ้นประมาณ37กว่าเกือบ38เนี่ยมันต้องเช็ดข้อพับด้วยนะ โอเคครับใครรู้เทคนิคอะไรก็มาแชร์นะครับเชื้อ ไวรัสช่วงนี้มันแรงนะไข้มันยังใหม่อยู่นะครับบางทียังตั้งตัวไม่ทันนะไม่รู้ว่าต้องทำอะไรนะ งั้นเดี๋ยวผม stream มาแล้วคิวจัดไป ปลาบูแดงจะกลับมาซีซั่นที่3ครับจัดไปครับผมแก๊งปลาบูแดงมานะครับ จังหวะนี้ แล้วเซนเตอร์นิ่งหยิบมากิมาเหมือนเดิมเขาไม่มีคนตัดมากิหรือเปล่าครับ first pick เป็นฟูจิมะมานะครับผมตามด้วยซากุระงิสกินเฮดนะครับเดอะคิวนะครับผมแล้วก็ฮานาฮาเซกาวะนะครับผมรั่วโนหนึ่งนะครับแล้วก็จินกิยูเอฟเอฟนะครับผมคุณโอเล่นกอและนะเปลี่ยน อ้าวแล้วเซนเตอร์นิ่งเล่นเซนโด ไม่เล่นมากินะครับผมเพราะว่าข้างเขาเนี่ยไม่มีใครเลี้ยงเลยมีฟูจิมะเลี้ยงตัวเดียวนะครับแล้วมันชี้ริวยากนะเพราะว่าเขาเลี้ยงแล้วเขาแดดไปยิงอ่ะมันชี้ริวไม่ได้นะครับผมจังหวะนี้อ่ะแก้เกมกันไปแก้เกมกันมานะครับจังหวะนี้เซนเตอร์นิ่งหยิบเป็นตัวเกมรับมาเป็นเซนโดนะครับเป็นคุมเกมได้ด้วยนะครับผม โอเคนะคุณโอหยิบกอและมา support GUFF นะครับผม GUFF เล่นจินนะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งโซล่านะครับแก้เกมมาเป็นฟูจิมะนะครับแล้วก็เอาซากุระงิสกินเฮดมา rebound แข่งกับกอและโอเคนะ แล้วก็รั่วโนหนึ่งมาเป็นเกมรับนะครับอาจจะมาปิด SG นะครับผมเลือกตัวละครค่อนข้างดีทั้ง2ทีมนะมาดูนะครับว่า gameplay ใครจะชนะนะอันนี้เลือกตัวละครมาสูสีกันนะ จัมบอลไปอ่ะแล้วกอและไม่กระโดดนะครับผมกอและไปแล้วนะครับพอดีมีเพื่อนเรียกข้างสนามนะ
さあ、俺にパスをくれ。ナイスアシスト。
แล้วยังไงอ๋อใส่ rune มาหรือเปล่าเดี๋ยวดูนะครับผมเขาไม่เล่นนะเขาวิ่งออกไปแบบนี้
勝利を呼ぶ男と呼びなさい。私のことは。
อ่ะใส่ rune มานะครับ rematch นะอันนี้ rematch นะครับผมกอและไม่เล่นนะครับ พอดีคุณโอพลาดนะครับผมจังหวะนี้ โอเคใส่ rune มาทั้งสองคนนะ ฟูจิมะก็ใส่ rune มานะครับผมอ่ะสูสีกันใส่ rune ทั้งคู่นะเดี๋ยวรอรีเกมนะครับผม ตัวเดิมใช่ไหมโอเคอ่ะตัวเดิมนะครับผมตัวละครเลือกกันมาค่อนข้างสูสีนะพี่ว่านะครับทั้งสองทีมนะ แก้เกมกันมาได้ดีนะเดี๋ยวมาดู gameplay กัน จัดดียักษ์จัดดีเดี๋ยวก่อนพี่จัดทัวร์นาเมนต์ก่อนจบทัวร์นาเมนต์นี้ค่อยว่ากัน ยิงให้ไส้แตกเลย เอามาภาคจอใหญ่ละ จัมบอลไปนะครับกอแล้วได้บอลมานะครับผมคุณโอ แล้วยิงแบบนี้ไม่ลงแน่นอนครับยังไงเอาแล้วน้องอิน rebound ได้ว่ะ main center เล่นตัวอะไรก็ rebound ได้จัดไป แล้วหลอกส่งให้จีนนะครับจีนจะว่ายังไงกระชากไปเฮ้ยโคตรสวย แล้วไม่ลงนะผมอ้าว
絶対勝つ。
stack ไม่มีผลหรือไง ฮัลโหลจีน จบแล้ว แล้วฟูจิมะไปนะครับ จินชูมืออย่างเดียว ยิงไม่ถึงด้วยวะไกลเกินไปนะแล้วจินได้บอลมานะครับ ส่งเซนโดแล้วแสกหน้าไปไม่ลงแน่นอนนะครับ จังหวะนี้ แล้วก่อนและ rebound ไม่ได้ซากุตอนนี้มี stack กันทั้ง2ทีมนะผม ใครยิงไม่โดนบล็อกน่าจะลง 100% นะพี่ว่า แล้ว dunk turnover นะครับผม <laughs> แต่ rebound คืน
さあ来い。
สำลักน้ำลายเลย rebound คืนไปได้นะ ไอ้ลูกเปิดเนี่ยไม่ใส่รูนะ dunk turnover รัวๆนะครับ แล้วจินส่งให้เซนโดเซนโดหลอกไป1จังหวะหลอก2สับ2สวยครับผมเปิดไป2เท่าขอเช็ครูหน่อยนะครับผมขออภัยนะ
さあ来い。
โอเคอ่ะถูกต้องนะไม่มีใครใส่รูนะก่อนแล้วส่งเซนโดนะเซนโดว่ายังไงหลอกยิงไปนะครับหลอกส่งก่อนแล้ว dunk อัดหน้าไปเดจัดไป5-4นะครับผม อ้าวแล้วเมื่อกี้ฟูจิมะยิง3แต้มได้อ่ะโอ้โหเสียดายนะดูรูนอยู่นะไม่ได้ดูเลยจังหวะไหนนะแล้วโคตรจะโล่งอ่ะเฮ้ยรั่วโนหนึ่งของจริงว่ะตามนำไปก่อน3แต้มนะผมตอนนี้เซนเตอร์นิ่งนำอยู่เอ้ยตามอยู่3แต้มนะแล้วตบไปไม่โดนไม่ลงอ่ะตอนนี้ stack จินน่าจะประมาณเลเวล99แล้วนะครับผม <laughs> โลกก็ไม่ลงแสกหน้าไป2ลูกก็ไม่ลงนะครับยังไม่โดนบล็อกเลยนะอันนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจินจะยิงลูกต่อไปลงหรือเปล่าเราจะมานับกันนะครับว่าจินจะยิงลูก stack กี่ลูกไม่มีรูนถึงจะลงนะแล้วตบไปก่อนแล้วกันยิงต่อหน้าเซนเตอร์นิ่งได้เหรอเล่นตัวอะไรก็
さあ一本だ。
main center อยู่ดีนะผม แล้วยังไงเซนโดส่งให้จีนไหมส่งกอและหลอก2จังหวะสวยครับผมแล้วไม่ลงนะ มากระดวงหรือเปล่าแล้วยิงแสกหน้าไปเลยละกันลงไปดิ7-8นะครับผมตอนนี้ทีมน้องอินกลับมาขึ้นนำ1แต้มนะครับผม ส่งให้โซล่านะครับผมโซล่าโคตรสวย เฮ้ยเอาแล้วไม่ลง <laughs> ไม่ลงนะผมสนามนี้ห่วงค่อนข้างเล็กแล้วลงแน่นอน
これが海南のリバウンダーだ。
100% นะช็อตนี้โล่งๆเน้นๆจัดไปนะครับผมอ้าวคดีพลิกหรือเปล่านะครับ7-11นะครับตานี้ทีมโซล่ารั่วโน1นะครับผมเดอะคิวแพ้ไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้สกอร์เป็น
さあ一本だ。
1-0 เกมนะครับแล้วฟูจิมะลงแน่นอนแล้วลูกนี้อ้าวไม่ลงอ่ะ
リバウンド桜木。
ไม่ได้ทำบุญมาใช่ไหม <laughs> เอาไม่
これが海南のリバウンダーだ。
คนมันจะแพ้นะครับผม แล้วโดนตบไปแล้วจังหวะนี้เสียหายนะครับยังไง7-11นะตบได้สวยนะฟูจิมะโดนแล้วตบมาตบกลับว่ะจีนบอกผม main center เก่านะครับผม
勝負はこうでなくちゃいかん。
แล้วเซนโด ulti ไปนะจังหวะนี้แตกหนึ่งซากุกระเด็นออกไปนอกสนาม เอาวะคู่นี้เดือดๆว่ะ ฟูจิมะทำบุญมาน้อยไปหน่อยนะครับลูกสองลูกไม่ลงตบไปดิ dunk เหรอ dunk เหรอน้องอินค่อนข้างถนัดลูก dunk นะเวลาตบ
まさか。
แล้วโดนอีกแล้วนะครับว่ายังไงจินกด skill ผิดหรือเปล่าหลอกแบบนี้เขาไม่หลงนะครับผมแล้วซากุ dunk ก็โดนอีกไม่เข็ดหรอจัดไปนะผม แล้วแสกหน้าไม่ลงนะจีนไปจีน เชียร์จีนแสกหน้าไปเด้ แล้วไม่ลงนะครับจีนไม่มี rune แสกหน้าไม่ค่อยลงอ่ะ
リバウンド桜木。
แต่ฟูจิมะไม่มี rune นี่โล่งไม่ค่อยลงเลย <laughs> โล่งรัวๆนะครับไม่งั้นสกอร์เขาดีอยู่นี่เยอะมากๆโอ้โห เสียขวัญเลยว่ะ แล้วโอ้ย
このゲームは俺が制す。
เฮ้ย เฮ้ยแทบจะใต้ห่วงอยู่แล้วนะ
行くぞ。
ซากุเจอลูกเมื่อกี้ไปนะแทบจะใต้ห่วงอยู่แล้ว แล้วสับสองไปสวยงามครับผมไว้ยังไง รั่วโนหนึ่งเอาหน่อยนะผมเล่นตัวเกมรับต้องตบยับยับ แล้วซากุแสกหน้าไปไม่ลงนะผมแล้ว ulti ไปเลยละกัน
リバウンド桜木。
ทำไมล่ะตบผมไม่ได้เหรอแสกหน้าแล้ว ulti จัดไปนะ11-15เหลือเวลา1นาทีนะครับผมยังได้อยู่นะแพ้ไม่ได้นะผมรั่วโนหนึ่งเอาหน่อย โอ้โหแล้วเจอเลยอัพหนึ่งแสกหน้าไปว่ะ เฮ้ยน้องอินนี่เล่นได้ทุกตัวจริง จังหวะนี้ฟูจิมะโล่งๆเน้นๆจัดไป
さあ来い。
13-17ลูกนี้ถ้าไม่ลงอีกว่ายังไง กดยอมแพ้เลยไหมฟูจิมะ ฟูจิมะลงไม่ลงนะครับแล้วแสกหน้าไปไม่ลงหรือเปล่าเอ้าลงแล้วว่ะอ๋อมันต้องมีวงก่อนนะครับผมถึงจะแสกหน้าลงได้นะไม่มีรูนนะ สงสารฟูจิมะจังเลยอะลงไม่ลงนะแสกหน้าไปอ๋อไม่ลง <laughs> นึกว่าลงแล้วจิน ulti ไปนะครับโอ้ยซากุ
待ちくたびれましたよ。天様
เซฟไม่ได้นะหรือ40วิ7แต้มยังทันอยู่ฟูจิมะเอาหน่อยแล้วโดนจินตกไปอีกแล้วนะผม โอ้โหช็อตนี้แล้วจินสไลด์2จังหวะโดนแน่นอนนะผมปิดไฟกันรัวๆนะ
落ち着け。パス。任せてくれ。
ตบกันยับเลยว่ะแล้วฟูจิมะหลอกสวยครับจังหวะนี้ไม่ลง
俺を倒すつもりなら死ぬほど練習してこい。
ฟูจิมะ <laughs> ยังไงดี ยังไงดีอ่ะ อันนี้ฝีมือดีนะผมแต่ดวงไม่ดีนะ
うん、いい感じだ。
เนี่ย แล้วยังไงวะ <laughs> ยังไงอ่ะฟูจิมะเล่นดีแล้วนะครับผมแต่ดวงไม่ดีนะครับใครจะแข่งอ่ะ ถ้าเล่นฟูจิมะนะพี่แนะนำนะครับผมให้ไปทำบุญก่อนแข่งนะอันนี้ลง3ลูกอ่ะไม่ลงอ่ะ โอ้โห อันนี้คือแพ้เพราะว่ายิงโล่งไม่ลง
来い。
แพ้เพราะว่ายิงโล่งไม่ลงนะครับ3แต้มโล่ง2ลูกไม่ลงอ่ะให้ทำไงอ่ะ ฟูจิมะแสกหน้าไปเลยละกันแล้วลงนะผมซูมแบบนี้อ๋อมันต้องแสกหน้าไงฟูจิมะ
来い。
โอ้โห สวัสดีครับวรดล แข่งเสร็จลบเกมเลยฟูจิมะสงสารฟูจิมะมากแมตช์นี้จริงๆถ้าฟูจิมะยิงลงนะครับสกอร์มันจะไม่ขาดเวลาเล่นสภาพจิตใจมันจะโอเคมันจะเต็มร้อยไงแล้วแบบไม่ลงนะครับผมแล้วเข้ามา2แต้มโล่งๆก็ไม่ลงติดต่อกันน่ะฮัลโหล stack ไม่มีจริง <laughs> คืออะไรอ่ะไม่เข้าใจอ่ะ จริงๆแมตช์นี้โซล่าหาช่องยิงดีมากนะครับผมแต่ดวงไม่ดี <laughs> แต่ดวงไม่ดีมากๆเลยอ่ะ โอ้โห จบเลยนะครับผมแล้วซากุเดอะคิวนะครับเป็นเดอะแบกทีมไปแต่แบกไม่ไหวนะ ได้ SVP ไปเล่นได้ 17.4 นะครับแต่จังหวะนี้พี่ว่าจริงๆแล้วโซล่าต้องเล่นได้เยอะกว่าเดอะคิวนะแต่ดวงไม่ดีนะครับผม <laughs> เลยเล่นได้ 14.1 นะครับผม แล้วจังหวะนี้ น้องอินเซนเตอร์นิ่งได้ MVP อีกแล้วอ่ะเฮ้ยของจริงว่ะเล่นได้ทุกตำแหน่งนะทำไป 14 แต้ม rebound ไป 5 ครั้งนะครับผมเซนเตอร์นิ่งเล่นเซนโดนะ rebound ไป 5 ครั้งตบไป 3 ครั้งนะ <laughs> ไม่ว่า main center จะไปเล่นตำแหน่งอะไรก็จะตบได้ rebound ได้นะจัดไปครับผมของจริงเรียบร้อยนะทีมเซนเตอร์นิ่งเข้ารอบไปนะครับ2-0นะครับผมเดี๋ยวพี่ไปใส่สกอร์แป๊บหนึ่งนะ